ตุ้มแพรวพาเพลินสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้า วันนี้พาทุกท่านมาตกปลาหน้าดินคือเก่านั่นแหละครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ผมย่านฝนตกลิ้นลงมาอยู่ครับ คันแม่นฝนตกลิ้นปลาคือจะแล่นดี ผมก็เลย มาซิดเนาะ พูดนะปลาขึ้นอยู่ครับพี่น้อง หันลุยรถ คิดว่าน่าจะเป็นพวกปลานวลจันทร์ หรือสวาย ก็บ่แน่ใจ มันบ่มีฟองอากาศครับ คันเป็นฟองอากาศนี่ ปลาตองแน่นอน แต่ว่าอันนี้บ่มีฟองอากาศ เอาลุ้นเบิ่งนำกันครับ ลมจะค่อนข้างแห้งจักหน่อยมื้อนี้ ขึ้นน้ำแต่เช้าเลย พระอาทิตย์บ่ทันได้ออกอยู่ครับ เมฆหนาซะเหลือเกิน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ แปดโมงเช้าครับ ไม้แรก คันปลาน้อยบ่กวนเงียบๆนี่ได้ลุ้นเลยครับ ปลาใหญ่เข้า คือจั่งมื้อนั้น ปลาน้อยบ่กวน ทิ่มเหยื่อไว้ชั่วโมงหนึ่ง เหยื่อก็บ่เบิด แดงน้อยจะโชว์ผลงานบ่มื้อนี้ นั่นนะครับ ไกลๆพุ่นละ ผ่านไป สามสิบกว่านาที เงียบกริบ แต่ว่าก็มีเสียงกระดิ่งก้องแก้งก้องแก้งเล็กน้อยครับน่าจะเป็นปลาน้อยเขามากวน แดดกำลังออกครับปลาก็เริ่มบอนเข้ามาบอนเข้ามา น่าจะได้ลุ้นอยู่ครับ ปลาใหญ่ปลาใหญ่พี่น้อง อยู่ครับหลังแรก แต้มแรกกับหมานเลยครับ สมการรอคอยอยู่ดอกเป็นชั่วโมงแล้วครับนี่ มามาค่อยๆเข้ามา ใจเย็นๆครับค่อยๆเล่น ปลาใหญ่เฮ็ดแห้งกับบ่ได้ครับมันสิหลุด นี่คันได้แลนมาแลนยาวเลยครับ มีใส่อยู่ด้วยครับตัวนี้ โลขึ้นโลขึ้น อืมวันจันทร์อู้แผลสองครับตัวนี้ ผมการรอคอย มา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  เปียกไปแล้ว เรียบร้อยครับ มา เขาสายจังหน่อยครับ โอ้ ว่าแม่นจะบ่มีหยังซะแล้ว เป็นชั่วโมงเลยครับ สุดท้ายก็มาจนได้ เดี๋ยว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  ปลดเบ็ดก่อน โอ้ยดินแห้งเลย ผมบ่อยากเฮ็ดแห้งนะครับเฮ็ดแห้งเดี๋ยวเขาจะบาดเจ็บหลาย ที่เขาได้เอาไปปล่อย มันมัน นะครับพี่น้อง น่าจะถึงสองโลอยู่ครับตัวนี้ หม่องเก่าเลยครับ ปลากินอยู่ไกล เฮ้ย แดงหน่อยครับกระดิ่งติ่งอยู่ด้วยเมื่อกี้นั่น น่าจะมีป่าหุ้นเหยื่ออยู่ครับ ผมว่าจะเปลี่ยนเหยื่อแต่ว่าผมจะปล่อยไว้ก่อน เหยื่อป่ากำลังดูดเหยื่อครับ กระดิ่งติ่งอยู่ ได้รุ่นครับได้รุ่นเพอๆเขาเป็นฝูง เพราะว่าเวลาผมตีเหยื่อลงไปผมจะตีเป็นกุ้มเป็นกุ้มไว้ ย่ามป่ามาเป็นฝูงมันจึงจะได้เห็นเหยื่อครับ เงียบๆแบบนี้ ได้รุ่นตลอดเลยครับ ของใหญ่เข้ามาที่หลังตลอดเลย ปลาน้อยบ่กวนแบบนี้ปลาใหญ่เข้าครับ คันปลาน้อยหลาย ปลาใหญ่บ่มี ปลาใหญ่เข้ามาปลาน้อยก็เลยหนี บ่ใครกวนเบ็ด ปลา ปลาถึงสะดุ้งแม่มันครับวันสามโลผมว่านะ <laughs> โดนๆมาเทียแตกโพๆเลย ไก่จังหน่อยครับ แดงน้อยครับ หืม ปลากระมังหรือปลาไง อุ้ย อุ้ยของ ออกแล้วครับ อยู่บนนอกบนนอก ของเสาเมื่อกี้นั่น โอ้ปลากระมัง ว่ามันปลาไง <laughs> กระมังครับ แต้มที่สอง สวยงามสวยงาม มันมันมัน
คันแรก
คันฟ้าครับ ปลากำลังกด ไปยังเอาน้องแพ้ว
บ่รู้คือกัน
<laughs> น้องแพ้วมาแล้วเนาะครับ
สวัสดีจ้า มาลุ้นเบ็ดนำพี่ตุ้มจ้ามื้อนี้
รอรอครับรอ อืม
หือ กดต่อเนื่องอยู่
มั่งบ่
หือ
น่าจะอยู่แล้วครับ อยู่อยู่มั่งครับ เอ้าคือบ่มา โอ้มันของตอนรอเขาห่างว่าอยู่ <laughs> คือหมุนบ่มาจักเทียโอ้ยของต่อจ้อยครับ ออกให้บ่นอนเนาะ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวรอให้ปลาออกก่อนครับ ปลาออกอยู่ดิ โอ้ยของต่อ ปลายังอยู่เบียดอยู่ครับแต่ว่ามันของ เดี๋ยวผมสิลองดึงเลย ขาดแล้วไปทั้งตะกอเลยครับ <laughs> บ่เมียงนะครับปลากระมังเอาไหมเอาไหม โอ้ต่ออยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว อันแม่นแรงมาจักหน่อยน่าจะเห็นอยู่ครับ ปลานวลจันทร์ตัวนี้ผมว่าจะเอาเขาไปบ้านเนาะครับ เอาไปให้แม่ แม่ว่ามีคนมาถามหา เฮาก็กินปลาน้อยไป ตัวใหญ่เอาไปเปลี่ยนเป็น หมู เปลี่ยนเป็นน้ำมัน เนาะครับ บ่ายโมงเกือบบ่ายสองแล้วครับ ผมเปลี่ยนเหยื่อชุดใหม่ลงไป น้องแพรวเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วครับ อากาศเย็นก็เลยบ่ให้อยู่เนาะ ย่านเป็นไข้เป็นหนาวอีก รอลุ้นเบิ่งนำกันครับ หลังจากบ่ายสองลงไปนี่จะเป็นจั่งใด คันแม่นปลาบ่เข้าก็จะเป็นไม้สุดท้าย คันแม่นปลาเข้าผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ คันฟ้าครับ รู้สึกว่า กระดิ่งดังอยู่สองเที่ยเมื่อกี้นั่น ปลากระมังบ่ครับ น่าจะอยู่แล้วล่ะครับ อยู่บ่น้อ เฮ้ยบ่ต่อเนื่อง ปลาน้อยบ่หือ เป็นเบาๆเด้ครับพี่น้อง อยู่บ่ล่ะ โอ้อยู่อยู่อยู่ กะมังล่ะครับ อืม กะมังไซเล็ก เอาแล้วเนาะครับ ตอนนี้ก็สี่โมงแลงแล้ว ตกบ่ายมาปลาเงียบเลยครับปลาบ่เข้ากินเบ็ดเลย น่าจะลมแห้งผมก็บ่แน่ใจ ก็บ่เป็นหยังมื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่แล้วครับได้ปลานวลจันทร์ไซใหญ่เข้ามาตัวหนึ่ง ปลากระมังสองตัว แต่ว่าปลานวลจันทร์เอาไปให้แม่ไปขายเรียบร้อยแล้วเหลือตั้งแต่ปลากระมังนี่แหละ เอาไว้ถ้าไปปิ้งกินมื้อแลงครับ เดี๋ยวรอบหน้าพามาลุ้นอีก รอบหน้าจะพามาแต่เช้าลองเบิ่งครับเพิ่นเทียปลาเข้าแต่เช้า จักหกโมงเช้านะครับ ปกติผมมาสิแต่เช้าหกโมงเช้านี่เขาก็กินอยู่เด้ จังทะลุนน้ำกันครับ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งตุ้มก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ